สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับ สวัสดีครับ บ่าวดำครับ
มื้อนี้นะคะ สาวเฉิ่มก็สิพาพี่น้องค่ะ เลาะเก็บเห็ดอีกคือเก่าแล้วเนาะค่ะ ตื่นเช้ามาเฮาก็หากินหาอยู่หากินอีกคือเก่าค่ะ พักผ่อนแล้วก็มาสู้งานต่อพี่น้อง เก็บเห็ดนำท่งนำนาไปจั่งซี้ล่ะค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ก็นำโคกก็ไปเบิ่งแล้วเด้อค่ะ เพราะว่าฝนตกหนัก เห็ดออกไปหมดค่ะ ผู้ใดดู ผู้ใดตื่นเช้า ผู้ใดไปก่อนก็ได้หลายค่ะพี่น้อง เฮาก็บ่ได้แข่งขันดอกพี่น้อง ไปค่ะ ถือว่าไปกะหม่องได้เก็บกะเหลือก็ได้เก็บ คันหม่องเฮาโชคดีก็เป็นของเฮาหมดคือเก่าแหละเนาะ
แม่น
พี่น้องเพิ่นก็มาหาหลายคือกันค่ะ มาค่ะ เห็นแล้วนี่พี่น้อง น้ำโคก
อยู่ไสเด้อ
เห็นบ่ คันมาทางยามฝนนี่เพิ่นบ่ได้มาออกนำหม่องจั่งซี้เด้อค่ะ อันนี้ฝนตกหนักหลายมื้อว่างั้น ฝนตกหนักหลายมื้อ เฮาก็เลาไปพร้อมแล้วมื้อนี้ มื้อนี้เฮาไปแบบชิวๆ ค่ะ บ่ไปดอนเด้อค่ะมื้อนี้ เราเลยว่าให้เพิ่นเก็บซะเนาะ เฮาก็มาหานำแบบ อันนี้พี่น้อง หาหม่องห่างๆ เอาค่ะ เพราะว่านำดอนใหญ่คนหลายกะ เห็ดก็หลายอยู่ แต่ว่าก็จะเสริมมาเก็บแบบ
ก็เหยียบเด้อ
เก็บบ่ฟ้าว
อยู่ตรงเขาเลย เห็นปะ
เบิ่งดิ ออกไปหมดอยู่เห็ดน่ะ น่ะ เฮาบ่ได้เบิ่งแต่แก่ขนาดนี้ปะเนี่ย เฮาก็ต้องเบิ่งไปหมดพี่น้อง ซ่อมไปพร้อมรถ เมื่อวานมันก็ได้ซ่อมคือเก่าเนาะ พี่น้องมาออกคือพี่ ตัวใดขาใหญ่เฮาก็เก็บเอา พุ้นน่ะ ดูพี่น้อง งามงาม เก็บไปเรื่อยๆ ค่ะ เก็บฟ้าวอะไรก็เสริมก็เก็บบ่ม่วน มักซ่อมเห็ดไปพร้อมรถ พี่ ออกอยู่ลุ่มไปค่ะพี่น้อง เห็ดก็ยังสิส่ำนี้เด้อค่ะ เพราะว่าไอ้ดอกบานเพิ่นกะเก็บไปเนาะเธอเนาะ คือจั่งบ่มามื้อเดียวจั่งซี้กะเสร็จแล้วเด้พี่น้อง เฮาก็บ่อยากเก็บ เฮาก็คิดว่าเฮาสิเก็บไปใหญ่ๆ เก็บเห็ดยามแล้งม่วนกว่าเก็บเห็ดยามฝนค่ะ เห็ดยามแล้งบ่มีผู้ใดคาดคิดว่าเห็ดจะออก
ครับ
เป๋ตรงพุ่นน่ะพี่น้อง
ครับ ดอกงาม
งาม เพิ่นเหลือเพิ่นก็ได้ใหญ่เท่านี้แหละพี่น้อง
ครับ ครับ
งามค่ะ งามอยู่ข้างในนี่สิเนาะ นี่พี่น้อง เห็นบ่
ครับ
พี่น้องมาค่ะ หาเลาะน้ำดอนไปก่อนมื้อนี้ พู้นข้างหน้าพู้นค่ะ ซ้ำนี่หมดแน่กะไค คันบางคนบ่เข้าก็ซ้ำนี่ล่ะเด้พี่น้อง เห็ด 3 มื้อ เห็ด 3 วัน
เคลียร์เบิ่งบัดนี้ไปเป็นหน้าแท้
เบิ่งพี่น้องนี่ ออกดีอยู่เด้อค่ะ น้ำเงานี่ งาม เห็ดนำท่งนานี่งาม คันเห็ดนำโคกมันดอกน้อยค่ะ
งามๆ ไป
ทางอ่อนๆ ดี พี่น้องมึงเห็ดดูค่ะ พี่น้อย แคะเลยดิเนี่ย ฝนหมดก็เริ่มแคะละ
ครับ
พร้อมไปพร้อมเลยค่ะ โอ้ ลีดี พุ่น อีกเจอหนึ่งอยู่เท้าแล้วพุ่น
ใช่ เกือบบ่ นี่อีกดอกหนึ่งเอาเนี่ยนะ มันก็นะ เออ ไปครับ
ค่ะ
เอ้ย ว่าได้เก็บอยู่ครับ
ไปเรื่อยๆ ค่ะพี่น้อง เห็ดออกไปเมิดค่ะ นั่นถนนหนทางคนก็เก็บเต็ม
โอ้ ดอกงาม
งามอยู่
ดอกหนึ่ง
จำนี่เมิดเนี่ยก็ไข่เนาะพี่น้องเนาะ เคลียร์ไปก็เต้นออกจากมือไป
ครับ เลย
หลายพี่น้อง ดอกสำคัญหมด ไข่อยู่ที่ดอกน้อย แต่ว่ามันอ้วนดีพี่น้อง เห็นบ่ อันน้อยส่ำนี้เขาก็ได้เก็บเนี่ย ค่ะ พุ่น สอนดอกเบี้ยในหยางสิเด้อค่ะ
งามดี
เนี่ย
ครับ ดอกงามดีเนาะ
งามดี
ครับ ดอกงามอยู่นะ เป็นกันแล้วเนาะ
กันละ
ครับ มาน้ำยาสิ
หญ้าค่ะ
ครับ
ตัดไปพร้อมแล้วค่ะ นี่ ค่ะ ค่ะพี่น้อง
อ้วนดี
อ้วนดีอยู่ดิ เกิดที่เทิงพี่ค่ะ
ครับ
เห็ดกันละ ช่วงนี้เพิ่นอยู่ข้างโคกค่ะ
น้ำนี้เพิ่น
รถ น้ำนี้ละ นี่ว่าตาย ตายแล้วดิ เนาะ เพิ่นก็เก็บส่ำนี้หมดเด้อพี่น้อง เพราะว่าผู้ใด
บ่เก็บ
เขาบ่ได้เก็บดอกน้อยหรือดอกหยังดอกค่ะ บ่เก็บกะบ่ได้เก็บค่ะ บ่เก็บก็บ่ได้เก็บ เก็บโลด แนวกินค่ะ แต่เพิ่นก็เกิดใหม่
โฟมโฟม
อันใดก็มีหมดก็ดีอยู่ บ่ใหญ่ถอนกันหมดซะละค่ะ
นี่อีก โฟมลงคนเคลียร์ไปน้ำหมด ได้ครับ
แต่ว่าเห็ดจังซี่เห็ดสะอาดดี คันเพิ่นอยู่ดินแก่น เพิ่นจะบ่มีดินติดขึ้นมานำ
นี่เอา เอา ข้างในอีกเหรอ
จังซี่ดี เก็บเอา เก็บเอาเลยพี่น้อง
ครับ
ดอกน้อยๆ นี่คันบ่ซ่อมดีๆ ป่ะพี่น้อง ขี้ดินที่เพิ่นติดไปนำนี่ หักค่ะ
ครับ
หมู่หนึ่งอยู่เนาะ
ครับ
งามอยู่ค่ะ จ้ะ เนาะ พี่น้อง เก็บแล้วก็ตัดไปนำเลยมื้อนี้ นี่รถค่ะ เพราะว่าเมือบ้านสาวเฉิ่มก็เลยเมือนั่งตักคือเก่า จั่งใดมันก็เก็บไป มื้อนี้หม่องคนหลายๆ บ่ไปเด้อค่ะ หม่องเห็ดหลายบ่ไป มาหาเล็มเอาหม่องเห็ดบ่หลาย เคลียร์ไปก็เต็มดงพี่น้อง คันได้ตองสิแล้วก็หักหมดเลย นี่ พันขาอ้วนดีดี ตำนี่หมดเนาะเธอเนาะ ทางเอาดิเนี่ย สิมานดอกเนาะพี่น้อง
ทุกดอก
ให้เกิดหลายๆ เด้ เหลืองสิ
ใช่ครับ นี่งามพี่น้อง
หาน้ำถนน
ดอกงามเลย นี่ดอกไหนนี่ เห็นแต่ขา
ต้นนี้มืด นี่ก็ไข่ กำลังงามค่ะ คันต้นนี้ เนี่ย โอ้ ก้าวไปปุ๊บนะ ก้าวปุ๊บไปกะ เจอเลยตัวนี้พี่น้อง ค่ะ ค่ะ ง่ายดีอยู่คุณ ค่ะ ปิวมากลางไฮ่นา มันก็เกิดอยู่กลาง กำลังงาม
นี่ครับ ดอกงาม เกิดอยู่กลางเลยเธอมื้อนี้
เกิดอยู่กลาง เบิ่งดีๆ
ใช่ครับ
บ่เห็นเด้อนี่เด้อ อันเห็นบ่อยู่กลาง ตัดไปนั้นค่ะ ค่อยๆ หามื้อนี้
นู่น
พี่น้อง พี่ เกิดอยู่ไฮ่นาพี่ค่ะ โชคดีแล้วนี่ ดอกก็งาม ดอกงาม ดอกมุก
เป็นนะครับ เป็นเดินเลย ดอกงาม
งามบ่ค่ะพุ่นนะพี่น้อง สิละคันเหลือเนาะเธอเนาะ คันเหลือเพิ่นก็สิงาม
ดอกก็เหลือนี่ครับ
งามบ่เหลือเนี่ย อันนี้
เต็มเลยพี่ ค่อยเคลียร์ไป บ่ต้องฟ้าว มันฮ่มดีอยู่
ฮ่มดี เก็บง่าย บรรยากาศก็ดี เนาะ ไปเรื่อยๆ ค่ะ เดี๋ยว ก็สิได้ย้อนคืนแล้วเนี่ยเธอ
เออ คืน
บ่ได้หากันให้น้ำนะ บอกกันอยู่แต่ว่าบ่ได้เบิ่งครับ
นี่สองดอก เหยียบมาบ่ได้เปาะเลยนี่ครับ
เพราะว่าฉันเก็บเห็ดสะอาดสะอาดมัน ซุ่มดี แต่ว่าหม่องซุ่มเกินก็บ่ออกเด้ ต้องซุ่ม
นี่ครับ
มาพี่น้อง มาค่ะ เก็บกันงามๆ เมื่อยๆ เอ้ย เก็บกันงามๆ ม่วนๆ เลยมื้อเนี่ยค่ะ
เห็ดเกิด
สบายๆ เนาะ บ่แดดเนาะค่ะ
เห็ดเกิดอยู่ไฮ่นาครับ
พี่น้องมาเบิ่งอันนี้ เต็มไปเลยค่ะ
นะครับ
อ๋อ มาเบิ่งไปเลยค่ะ มีแต่ดอกงามๆ คักนี่ จะมาสะออนคัก ค่อยๆ เก็บไปค่ะ ได้ยินแต่เสียง
เข้าไป
ได้ยินแต่เสียงดังเปาะ โอ้ มาถึกหม่องคักแน่กระดอกกระเดือเนาะ
เนี่ยหม่องอื่นบ่ไป
สาธุ เพิ่นขอให้เพิ่นกินเพิ่นทานนำ
มาหม่องนี้เลย จวดมาเลย เนี่ยเห็นบ่ นั่น
มีแต่ดอกงามๆ ไปนะพี่น้อง ข้างหน้าพุ้นเด้อค่ะ แฮงงาม
นี่
พี่น้อง มาอันนี้ อันนี้ อันนี้ เป็นเงา เป็นเงา พี่น้อง โอ้ย ตามมา น้อง มาอันนี้ ว้า
อากาศปานใดอยู่ฮ่มอยู่
อากาศปานใดแล้วกระดินก็งามเนาะ เธอว่าปะ ดูพี่น้องเนี่ยล่ะ อยากเก็บซ้ำนี่หมดนี่เนี่ย นี่ละมื้อเนี่ย เนี่ยคันมันรอดคนน่ะค่ะ คันเห็ดมันรอดคนมันสิซ้ำนี่หมดละมื้อเนี่ย มื้อที่สาม มื้อที่สามเนี่ย
ดูดอกเห็ดน้อง
ดูค่ะ อ้าว ในที่สุดก็มาพ้อ มีพลังใจแบบกรี๊ดกร๊าดขึ้นมาเนี่ย
นี่
โอ้ยพี่น้อง นี่ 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 เบิ่งเห็ดมื้อนี้ค่ะ เห็ดมื้อนี้ โอ้ย คักหลายนี่ล่ะ คันแม่นเห็ดบ่ว่าดอนใดล่ะเนาะเธอเนาะ คันผ่านตาคนใด มามื้อที่สามนี่ค่ะ เป็นมื้อสุดท้ายของมื้อนี้ที่เพิ่นจะออกนะคะ ที่เหลือก็แม่นตั้งแต่
เล็ม
อันเห็ดที่ว่าคนบ่เห็น แล้วเพิ่นจะบานมันนะ
นี่ดอกหนึ่ง
พอเคลียร์อยู่แล้วเนี่ยเธอ เฮาน่ะบ่เห็นดิ เฮาน่ะ บ่เคลียร์ก็บ่หมดดิ พี่น้องเบิ่งเห็ดเฮาค่ะ เก็บสะอาดสะอาดเมือโลดมื้อนี้ เป็นแป๊บพี่น้อง แต่คือปลูกเห็ดแล้วดิเนาะเธอเนาะ แปลนแล้วมีหญ้าเฟืองปก มีเฟืองปก กกยูคามันก็เปียก ใบยูคามันปลิวมา มันก็ออกเห็ดค่ะ ดู ออกมาไม่สิพี่น้องเนี่ย เห็นปะค่ะ นี่ ซุมออกใหม่ ซุมออกมื้อนั้นเพิ่นกะใหญ่ละ โอ้ย ไปค่ะ
งาม
ออกเป็นแถว เป็นแถวพี่น้อง ค่ะ
ครับ
ได้คือสามสี่ดอกมันหันเด้เนาะ กำลังงาม แต่ว่าอันนี้ก็งาม งามแบบจิ๋วค่ะ
ครับ นี่เห็นบ่ เห็ด
เคลียร์ฝงดงฝงดงไปแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวๆ โอ้ พวกนี้ พวกนี้ เดี๋ยวเห็นบ่ ดันเฟืองขึ้น
เห็นค่ะพุ่น ดันเฟืองพุ่นอยู่นี่แม่นหมดเนี่ย มันเป็นดอกใหญ่อะค่ะพุ่น มันว่าเพิ่นสิดันเฟืองผู้รู้ผู้รู้เลย ออกไปพร้อมมือนี่ เก็บสาดสาดไปแล้ว ยอดบ้านก็สมๆ ก็ได้มาขูดนั่งขูดอีกอยู่ดี เก็บแต่ตะป้าไปรถค่ะ บ่ฟ้าวดอก มันบ่ได้เลาะเนาะพี่น้อง นั่งเก็บไปค่ะ
นี่พี่
พี่น้อง
เหยียบเห็ด
โอ้ย โอ้ยเนาะ
เหยียบเห็ดหมุนเบิดครับ เอาหมองเท้าไว้ก่อน
ขายนี่เนาะ ดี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  ยามมันอีกอะ เจอปั๊บรถเนี่ย เอาคือเก่า มันมีขี้ดินหรอกค่ะ ไปขี้เสื้อเห็ดซื่อๆ เอาแต่หญ้าออกนี่แหละ แล้วแล้วมื้อนี้ ต้องแบบนั้นอีก ค่ะ
ครับ
นี่ลูกพี่น้อง เคลียร์ไปก็เต้นดงเต้นดงออกตามเฟือง
ครับ
นี่พี่น้องเป็นไง ค่ะ เก็บแบบนี้เลย สะอาดดีมื้อนี้
นี่
ไป
นี่
โอ้ น้องมาค่ะ เห็ดกำลังออกงามเนี่ย
เพิ่นเอาเด้มื้อนี้
เพิ่นเอาเนาะ นี่ตัวนี้
พุ้นน่ะเห็ด
แต่เห็ดพี่น้อง
นี่อีกเงาหนึ่งเกือบเหยียบมา เออ
ใช่
พุ้น สอง
เออ เห็นอยู่ กระตาเดี๋ยวมา ดอกนี้
พุ้นเงานี่ โอ้ งามเลย มันเกิดนำฮอยรถไถเนาะ
ตัดออกเลย มื้อนี้เห็ดอยู่ในกระตาเสริมงามไปเด้อพี่น้อง บ่ได้เก็บอันนั้น เพราะว่าเสริมตัดไปพร้อมแล้วมื้อนี้ มาเหลาอีก พี่น้อง โอ้ย ถืกมือก็พร้อมกัน นกนะ ยังไงดี เฟืองออกกัน เก็บออกเลยค่ะ
เก็บเป็นแนบเป็นแนบไปเนาะ
แนบเป็นแนบ หลุดออกหมด งามนี่
แต่งาม
แต่ดอกงาม เห็นว่าเพิ่นมักแบบนั้น
ติดมือปงลง
พ่อเราบอกว่าบ่ต้องเอามาจังซี่ ปาดเห็ดกับขี้ถี่แต่ละวันนะคะ ปาดออกเลย เอาไปก็กินบ่ได้ดอกล่ะ เป็นความเราอีหลีอยู่ นี่ ต้นนี้ เนาะ นี่ ปาดจังซี่เลยค่ะ
นี่พี่น้อง
นี่พี่น้อง หาเห็ดนำทุ่งนานี่ล่ะค่ะ มันถ่ายกว้างหลายบ่ได้เด้อค่ะพี่น้องนี่ ก็เลยถ่ายพี่น้องเบิ่งพุ้นนะค่ะ เบิ่งเห็ดเฮามื้อนี้ค่ะ งามงาม เก็บสะอาดสะอาดกลับบ้านแล้วเด้อค่ะ เพราะว่าสาวเสริมเสียอันกลับเมือฮอดแล้วก็ได้ล้างเช้าๆ แล้วก็ต้มรสเนาะ เพราะว่ามันเห็ดดอกน้อยค่อนข้างที่จะหลุดเร็วเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะ ฝากเป็นกำลังใจในเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ
บ่าวดำ สวัสดีครับ
สาวเสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ